ลุงครับขอโทษครับ
ขอ เอ บี ซี อันหนึงเลยครับชนคนตายอ่ะ
ขอโทษครับ ฮะ
เลขห้า
เร็ว เร็ว
เอาดิ
แล้วแล้วแล้วเล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นเล่นกับตำรวจหน่อยเล่นกับตำรวจ
เล่นกับตำรวจหน่อยทิ้ง
สวยบอสสวยจัด
ไป
สับเลยสับเลย
เดี๋ยวยิงให้
สวยเอาเล่นมาเช
สวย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 
ขึ้นบนเลยขึ้นบนเลย
คนในรถ คนในรถคนในรถ
ไปไปไป
ยิง
คนหนึ่งคนหนึ่งบอสบอส
รอรอ
สับเลยบอส
มันติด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 มึงต้องยิงขามันสมยิงขามึงเห็นขาปะเดี๋ยวกูยิงให้ก็ได้ เห็นขาปะตรงนั้นอะถอยเดี๋ยวกูยิงเอง
ลาก่อนครับ ชิดชิดกับแบ็คยู
สวยสวยบอสบอสสับเลยบอสสับเลย
สับเลยสับเลย
บอสสับเลย
มาเชดีกว่า
มึงจำไว้มึงยิงขา
เหลือยี่ห้าแล้วตำรวจยี่ห้าแล้วทั้งนั้นอะ
ช่วยนู้นดีกว่า
ทีนึงสมสวยสัตว์ไม่ตายวะ มึงอุ้มได้มึงอุ้มต่อยได้นะสม เอานี้ศพนี้ไปเดี๋ยวอุ้มศพนั้นเอง
ขอเข้าบ้านให้ วิ่งไปเลย
เอาไปเลยปล้นกล่องซ่อมก่อน ชิวๆวันเนี้ยขอให้เพื่อนไม่โดนจับอะแค่นั้นน่ะไอ้เหี้ยความสามารถมันต้องมีระดับสูงอะดูดิว่าใครจะแจ็คพอตโดนบ้าง จุกมันมีรถที่ดีอ่ะแต่ผมไม่เข้าใจว่ามันเกมเร็วไปเปล่า คุณทอมหาวอลด้วยครับ
ได้แล้ววอได้แล้ว
หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งครับ
ไอ้จุกมันรีบเกมไปไหนวะมันมีรถแรงกว่าคนอื่นเพื่อนเพื่อนเลยนะเว้ยเป็นรถไอ้แจ็คปะรถของไอ้จุกหรือว่ารถไหนวะ จูนใหม่ปะ โอ้รถของแวนโคตรโกงอ่ะไอ้เหี้ยรถแวน
สุดแล้วนะล็อก
รู้สึกว่าจะหลังซ้ายที่แตก
รถไอ้แวนโกงจัดเลยนะ
ออกไปเติมน้ำมันก่อนนะ
ให้ แจ็ค
ครับ
มามามาเทรดศพศพนี้ให้กูหน่อย
อะไรนะครับ
เดี๋ยวกูจะออกไปช่วยเพื่อนมึงมึงแค่แบบไอ้นี่ไว้อะศพอะมึงแค่แบบมันมาจับจับจับแตะแตะแตะอยู่แถวบ้านอะกูก็กูต้องไปช่วยเพื่อนแป๊บนึงไง
ได้ ผมกุ้มอยู่ศพหนึ่งอยู่ที่ผมอีกไหมเอาคนมานั่งผมไหม
เอออีกสอง อีกสองศพเลยก็ได้มึงไหวเอาใครก็ได้ไปนั่งกับมึงคนนึงอะ
เอาเอาคนในบ้านมาเลยครับผมอยู่หน้าบ้าน
ไอไอพิงค์ไปดิพิงค์ไปไหนแจ็คเนี่ย
จะอุ้มสองเหรอ
ใช่
โอเคครับ
นี่เป็น
ขึ้นมาไหมอ่ะ
เอาหมดแล้วหมดแล้วเอาเลย
ไปแล้วนะครับ
ฟ้าใช่ไหมแถบฟ้าใช่ไหม
ของที่อาวันไล่อยู่
ข
อขอภาพขอรถคันรอรอตอนหนึ่ง
ครับ
ไฮเวย์ไฮเวย์ไปทางตึกลุงครับไฮเวย์ครับวนกลับขึ้นมาทางเอ่อบริษัทขวามาทางร้านหลุงครับตึกก่อสร้างครับได้ครับได้รับไล่อยู่เดี๋ยวไปไล่อยู่ตรง
ในรถมีถุงนะแท็กฟ้า
ฟ้าใครวะ
ซ้ายแล้วเลี้ยวซ้ายยาวแล้วเข้าซอยนะ
ไปโชคไปแล้ว
เข้าซอยขึ้นไปทางบ้านคนรวยอยู่ซอยบ้านคนรวย
ในเมืองนะ
ซ้ายแตก
จุดไหนนะครับจุดไหนตอนนี้พี่รับอยู่จุดไหน
อยู่เอ่ออยู่เมืองบนอ่ะอยู่ใกล้ๆกับผับผับเหลืองอ่ะ
โอเคผมอยู่ตรงบ้าน เจ เค
ข้างผับเหลืองตอนนี้
อย่าเล่นในเมืองถ้าไม่มั่นใจเว้ยตำรวจในเมืองคือเก่งขี้เหี้ยผมจะกล้าบอกให้เลยเว้ยในเมืองอ่ะตำรวจคือเก่งขี้เหี้ยถ้ามึงอยากรอดมึงก็ไปเล่นบนเขาขับวนไปเจอตำรวจง่ายมากเลยในเมืองอ่ะในเมืองมึงต้องการที่จะเล่นกับตำรวจมากเลยเว้ยคือในเมืองไม่เล่นยากมากผมกล้าพูดเลยคนที่โดนอ่ะส่วนมากคนในเมืองทั้งนั้นเลย
เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วว่ะแต่กูแบบแท็กเข้าบ้านแล้วนะไม่เอาไม่เอาไม่เข้าแล้วไม่เข้า
เอาเคสนั้นมาใครเอาเคสมาที่ล่อเดี๋ยวผมจะล่อตำรวจออกให้
พี่
ให้ตำรวจไปหาเคสใหม่
แต่เข้าบ้านแล้วพี่ไม่ไหวเฮ้ยตรงตึกลุงเคสนึงใช่ป่าวะ
มันเคสปูนพี่เคสปูน
ไอ้นี่ยาไอ้นี่ยาซื้อของอยู่น่ะเอาดิเอาดิ
หน้าหาย
ดีครับ
ใครเนี่ยด้านหลังเนี่ย
อุ๊ย
เคสหนึ่งอยู่เมืองบนสุดเลยพี่มิ้ง
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
นอก
ไม่ตีนะครับไม่ตีนะครับ
ไม่ตีเดี๋ยวเขาชนผมอะครับ
ลุงวิ่งเข้ามาใกล้รถอ่ะ
ลุงลุงลุงควักอาวุธนะ
ห้าพันจำห้าพันไม่จำคุก
ไม่ได้ไม่ได้นะครับเตือนอันนี้เตือนแล้วครับลุง
ไม่จำคุกห้าพัน
เตือนแล้วนะครับ
ห้าพันไม่จำคุกครับ
ระงับสิตำรวจระงับสิ
มันต้องเตือนก่อนครับอันนี้ผมเตือนแล้วอันนี้
มันยิงสองรอบแล้วตำรวจยิงสองรอบแล้ว
นั่นแหละครับ
ไม่เป็นไรครับ
แยกย้ายดีกว่าครับเชื่อผมเถอะนะ
บ้านเขาดีจี
เฮ้ยมาตรงกูดิอยู่แถวบ้านเราเลยมันวนอยู่ใครอยู่ในบอปะ
โยโยโยกำลังกลับไปช่วย
อุ้ยเฮ้ยรถ สัตว์ ลูกหมด
ขึ้นมาจ้าขึ้นมาจ้าปอปอจ้าปอ จ้าขึ้นมา ล็อกล็อกล็อก
โดนแล้วไอ้สัตว์ เนี่ยตำรวจมาช่วยชีวิต
พี่ผมต้องอุ้ม
เหี้ย มาเร็วมาช่วยหน่อย อยู่แถวหน้าบ้านอ่ะทางเลี้ยวที่ที่จะออกไปไฮเวย์อ่ะสองตัว
ญาติมันเริ่มมาแล้วลุง
ใช่ญาติมันเริ่มมาแล้วมีใครอยู่ปะ มีใครไม่ได้อุ้มไหม
อยู่ที่บ้านอ่ะมีแล้วก็มีอยู่อ่ะ
ไม่เป็นไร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  เห็นไหมพี่โน
ฮะ
เห็นปะ
ไปทางนู้นไปทางนู้นไป
ไม่ใช่ผมต้องการคนเดี๋ยวเอาคนไปเล่นด้วยก่อนแป๊บนึง เหี้ยชนทีเกือบตายสัตว์ ทำไร
ดักหน้าบ้านครับ
ทางหัวรถไปทางไหนอะเวลามึงเจออะ
อัพลง
ไม่ต้องหันหัวรถไปทางไหนเวลามึงเจอเจออะ
ขับลากได้ขับลากวนได้
วนๆเอาวนวนเข้าบ้านเอานาเล่นวนเข้าบ้านเลย
เฮ้ยมีกระสุนปืนบ้างบนบ้านอ่ะมีปะ
กระสุนปืนไม่มีเลยครับพี่
มียากัน taser ไหมขอยากัน taser หน่อย ขอยากัน taser หน่อย
เดี๋ยวผมลงไปให้ครับพี่ เรียบเปล่าเลยครับ
เลขห้าเลขห้า ใครก็ได้ไปช่วยคนในคุกหน่อยดิน้องนั้นมันออกมาไม่ได้อ่ะใครว่างบ้างปะ
ว่างแต่ช่วยไม่เป็น
เอาระเบิดไประเบิดประตูครับไล่ไปเลยครับ
กี่ลูก
สี่ครับสี่ครับสี่
สี่ใช่ไหม
คนเราน้อยเพราะเราคนเราโดนจับไงเราต้องรีบออกมา
เอาเอาให้หน่อยพี่สม
ไอ้เซิร์ฟมากลัวรถจอดดิข้างทาง
เอาลง ตอนนี้ผมไล่ช่วยอาวันอ่ะ
เอารถจอด
โอเคโอเค ไปลง
ไม่มันมีมึงมีห่อปะ
มีมีมี
มีห่อบ้านมีปะวะไม่เป็นไรเดี๋ยว ห่อเปนะ เปมีอยู่
น่าเอาเปเผื่อนะลุงเผื่อเจอตัวไม่มีไม่มีอาวุธอ่ะ ได้
ทีนี้ไม่เขียนรถสีขาวฟังบอลเผื่อฟังบอลเพื่อนไหม
เหมือนจะซุนอีกเกตอีกอีกเกมนะ
ไอ้จุกเกมโคตรไวแล้ววะแช็ค มันเป็นรถโกงมากเลยนะแท็กไอ้เหี้ยจุกอ่ะ
เออเขาก็เลยจะผ่านไปทางบ้านนะ เส้นเดิมเลยเส้น
ได้
ขับเหลืองนะ ตำรวจ
รู้ว่า
เนี่ย
ไม่ขับเป็นงูเลยเอ้ยพวกมัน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 
เจอเข็มขัดไอ้เหี้ยเอ้ยมันกูสองรอบวันนี้กูสองรอบเลยเว้ยรวมถึงอีกนั่นไงไอ้เหี้ย
กำลังเสริมที่โอเคหน่อยภาคพื้นอ่ะ
สองรอบแล้วเว้ยเซิร์ก
ไปนอกเมือง
ห้าสิบไปเหินใหญ่
กูยังเป็นเลยไอ้เหี้ย แทนที่จะได้อุ้มอีกสอง
ลุงครับขอโทษครับ
ขอ เอ บี ซี อันหนึ่งเลยครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ตายอ่ะ
ฮะ
เลขห้า เอ บี ซี ครับ
โคตรสิงเรื่องเข็มขัด
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่เว้ยทำให้มันชินกู ไม่ใช่กูลืมบอกด้วยกูยังโดนเลยตะกี้เนี่ย
แม่งโคตรแบบเบสิกเลยอะตกไม่ตกวันหนึ่งคือนอนไม่หลับอ่ะ
มึงไม่รัดไง
มันชอบมันชอบไปที่ด้วยนะลุงคือถ้าไม่มีเกิดอะไรขึ้นอ่ะไม่ไม่ไม่เป็นไรเว้ยมันชอบตกรถตอนที่แบบ เหตุการณ์สำคัญ
วันนี้ถึงว่าวันนี้ถึงว่า
ข้างหน้าน่าเจอนะ
ยิง taser อีกทียิง taser อีกที
เหตุการณ์ปกติไม่เคยตก
เขากำลังไหลลงไปทางเก็บยาเก่านะ
กูดาวชาร์จไม่ทัน
อ่า ตรง
เลี้ยวซ้ายหน้าพี่
อะไรอะไรออกจากตรงนั้นด้วย
ยอด
ลงกลับไปไฮเวย์นะครับ
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ จี ที ไอ อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like the king feel like this this deep around เมือง Familiecity.